เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมที่ดินกว้างๆครับ มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบ ตารางวา เหลือรอบบ้านนะครับ ไปปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบาย ราคาไม่แพงด้วยครับ เจ็ดแสน บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินนะครับ วิวภูเขาสวยงาม อากาศดี เงียบสงบ อาณาเขตชัดเจน มีรั้วรอบขอบชิด ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตครับ เดินทางสะดวก ด้านหลังวิวภูเขา มีเพื่อนบ้านครับ แต่ก็ไม่แออัดครับ บริเวณบ้านเหลือเยอะกว้าง อากาศดีสดชื่น น้ำไฟสะดวกครับ มีไฟส่องทางหลวงให้ด้วยครับ ไม่เปี่ยว ไม่น่ากลัวครับ อยู่อาศัยได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านทำเลดี ราคาย่อมเยา ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่เป็นประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวบ้านยังสะอาดครับ สะอาดกว้างขวาง ปรับปรุงนิดหน่อยอยู่ได้เลย อากาศดีมากครับ ใกล้ชิดธรรมชาติวิวภูเขา แปลงนี้อยู่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ สนใจนัดดูที่ดูบ้านหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย สภาพสะอาดครับ บ้านสภาพดีพร้อมอยู่ พื้นปูกระเบื้องให้เรียบร้อย ชั้นบนเป็นไม้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ